สวัสดีครับ แฟนๆที่น่ารักของ channel นี้ทุกท่าน เป็นที่รู้กันดีครับว่าคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนั้นมีทั้งหมด 3 เล่ม และตัวผมเองนั้นก็ได้ทำเล่ม 1 กับเล่ม 2 จบไปแล้ว และในวันนี้ครับผมก็จะมาสานต่อเล่มที่ 3 ของคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ให้กับทุกท่านได้รับฟังคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ภาค 3 นี้กันได้เลยครับ บทนำเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ฉันจะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่สักพัก อยากลองคิดทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของเราต่อจากนี้สักหน่อย ลงชื่อเลโกะวันนั้นผมเพิ่งทำสัญญาแฟรนไชส์แห่งที่ 8 เสร็จ และกลับบ้านอย่างภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่รออยู่กลับเป็นจดหมายที่มีข้อความอย่างข้างต้น ผมรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆก็ไม่ปาน เมื่อไม่นานมานี้ผมยังมีพลังงานที่เปี่ยมล้น แต่ตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้วผมก็ไม่รู้ บ้านพ่อแม่เนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไง แล้วเรื่องความสัมพันธ์ของเราล่ะ อะไรนี่อีก ชีวิตคู่ของเราราบรื่นดีจะตายไป ทำไมต้องคิดทบทวนด้วย ไม่เห็นมีปัญหาอะไรสักหน่อย ผมแต่งงานกับเลโกะมาได้1 ปีแล้ว เธอเป็นคู่ชีวิตที่ดีของผมมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนหรือหลังจากเริ่มก่อตั้งธุรกิจ เมื่อ 7 ปีก่อน ผมไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของคุณฮอฟมัน ซึ่งเป็นนายธนาคารและมหาเศรษฐี ผมได้เรียนรู้ว่าเงินคืออะไร และจะปฏิบัติกับเงินอย่างถูกต้องเหมาะสมได้อย่างไร จากที่นั่น มันเป็นการเดินทางที่เยี่ยมยอดอย่างยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูด แต่การไปสวิสครั้งนั้นก็ได้ทิ้งบาดแผลหนึ่งไว้ในใจของผมด้วย มันคือเรื่องของฟอร่า หลานสาวของคุณฮอฟมัน ที่ผมได้พบตอนอยู่ที่สวิส ผมกลับมาที่ญี่ปุ่น ทั้งที่ยังตัดใจจากเธอไม่ได้ และรู้สึกสิ้นหวังหดหู่ไปพักใหญ่เลยทีเดียว ระหว่างที่ยังไม่หายจากอาการอกหัก ผมก็ใช้ชีวิตแบบหมดอาลัยตายอยาก วันๆก็เอาแต่คิดว่าผมจะกลับไปสวิตอีกครั้ง เพื่อเอาฟอร่าคืนมาดีกว่า มีแต่เราเท่านั้นที่คู่ควรกับเธอ แต่สุดท้ายผมก็ไม่ทำแบบนั้น ไม่สิ ผมทำไม่ได้ต่างหาก เพราะผมหมดความมั่นใจและไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นมาสู้ต่อ แต่อย่างไรก็ตาม เวลาดูจะช่วยเยียวยาบาดแผลได้ครับ พอผ่านไปได้ครึ่งปี ผมก็กลับมาเป็นคนที่ร่าเริงและมองโลกในแง่บวกเหมือนเดิม หลังจากนั้นไม่นานผมก็เริ่มก่อตั้งธุรกิจ แรกๆ ผมลองทำทุกอย่างที่นึกออก แต่สุดท้ายธุรกิจที่ไปได้สวยก็คือโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษและเทคนิคการสื่อสาร ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมนำเทคนิคกล่าวสุนทรพจน์ที่ได้เรียนรู้ตอนอยู่ประเทศอเมริกา มาถ่ายทอดให้พนักงานบริษัทคนหนึ่ง จากนั้นมันก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ ผมจดทะเบียนบริษัทตอนเรียนมหาวิทยาลัยปี 3 หลังจากก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาได้ 4 ปี มันก็กลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วงแรกๆ มีหลายคนคิดว่าธุรกิจของนักศึกษาอย่างผมต้องไปไม่รอดแน่ ผมจึงอดรู้สึกสะใจอยู่ลึกๆไม่ได้ พอเรียนจบมหาวิทยาลัย ผมก็ทุ่มสุดตัวให้กับการทำธุรกิจนี้ ด้วยความที่ต้องคุยงานกับต่างประเทศด้วย ผมจึงยุ่งทั้งตอนกลางวันและกลางคืน จนแทบหาเวลาส่วนตัวไม่ได้เลย แต่ทำแบบนี้อีกแค่ไม่กี่ปี เป้าหมายที่จะเป็นคนมีอิสรภาพก่อนอายุ 30 ก็บรรลุผลตามที่ผมตั้งใจ ถ้าทำแบบนั้นได้เมื่อไหร่ ผมก็จะไปยืดอกคุยกับคุณเกลเลอร์ ผู้เป็นอาจารย์คนแรกของผมได้ ตอนเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง ผมเดินทางไปอเมริกา และได้พบกับมหาเศรษฐีชาวยิวที่ชื่อว่าคุณเกลเลอร์ หากไม่ได้พบกับเขาในตอนนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้เป็นแน่ หลังจากนั้นผมก็ได้ศึกษาหาความรู้จากอาจารย์หลายคน เมื่อ 3 ปีก่อน ผมก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ และได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ซึ่งให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่ผิดกับตอนได้พบกับคุณเกลเลอร์ และคุณฮอฟมันเลยทีเดียว ความฝันของผมจึงเป็นจริงได้ตั้งแต่ตอนที่ผมอายุแค่ 20 ปีเท่านั้น และในเวลาเดียวกันนี้เองที่ผมได้พบกับคู่ชีวิตของผม พอลองมานึกดูนับตั้งแต่เจอกันตอนเข้ามหาวิทยาลัย เลโกะก็เชื่อมั่นและคอยสนับสนุนผมมาโดยตลอด ตอนอยู่ที่อเมริกาและสวิต เธอก็คอยเขียนจดหมายหาผม แต่กว่าผมจะตระหนักว่าเธอยอดเยี่ยมขนาดไหน ก็กินเวลาไปนานโข แต่ถึงอย่างนั้นพอเริ่มสังเกต ผมก็รู้ทันทีว่าเธอนี่แหละที่เป็นผู้หญิงในอุดมคติของผมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความงดงาม ความอ่อนโยน และความแน่วแน่ เมื่อมองจากมุมของเธอ ผมก็น่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีพร้อมพอสมควร เพราะผมก็มีรายได้มากกว่าพนักงานบริษัทวัยเดียวกันชนิดเทียบไม่ติด เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ไม่ถูกเงินผูกมัด แบบที่เหล่าอาจารย์ทั้งหลายคอยสอนผม ถ้าอย่างนั้นเลโกะไม่พอใจผมเรื่องอะไรล่ะ ไม่ว่าจะอ่านจดหมายที่เธอทิ้งไว้สักกี่รอบ ผมก็นึกหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอ จะว่าไปหมู่นี้เธอก็ดูไม่สดชื่นเท่าไหร่ ตอนผมบอกว่าจะซื้อบ้านใหม่หลังใหญ่ๆเพื่อครอบครัวของเรา เธอก็ไม่กระตือรือร้นเอาซะเลย ช่างเถอะ เรามีโปรเจกต์ที่ต้องจัดการอีกเพียบ สัปดาห์หน้าก็ต้องไปดูงานกิจการใหม่ที่อเมริกาเหลืออีก2วันเลโกะก็คงยิ้มหน้าบานกลับมาแล้วมั้ง เรามาจดจ่อกับธุรกิจระหว่างที่เธอไม่อยู่ดีกว่า จริงๆ นี่อาจถือเป็นโอกาสดีก็ได้ ผมเลิกคิดเรื่องของเลโกะไป เพราะโดยปกติผมก็ใช้ชีวิตโดยยึดหลักมองโลกในแง่ดี และคิดด้านบวกเป็นอันดับแรก สุดท้ายผมก็ไม่ได้โทรศัพท์หาเลโกะเลยตลอด1สัปดาห์ พรุ่งนี้ผมจะต้องไปอเมริกาเพื่อดูงานกิจการใหม่แล้ว ผมชักเริ่มเป็นห่วงขึ้นมา เลโกะเองก็น่าจะรู้กำหนดการของผม แต่เธอกลับไม่ติดต่อมาเลย ที่เธอเงียบหายไปมันหมายความว่ายังไง ลางสังหรณ์ไม่ดี แวบเข้ามาในหัวผมเป็นพักๆ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับมัน ในที่สุดก็ถึงวันที่ผมต้องออกเดินทาง เมื่อถึงสนามบิน ผมพยายามข่มใจให้สงบ และลองโทรศัพท์หาเธอแต่ก็โทรไม่ติด ผมเพิ่งมาคิดได้เอาตอนนี้ว่าเลโกะอาจรอให้ผมเป็นฝ่ายติดต่อไปหาก็ได้ ผมคิดเรื่องงานได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไปหลายเท่า พอเป็นเรื่องความรักและความรู้สึกของผู้หญิง ผมกลับคิดอะไรไม่ออก ต้องคุยกับเลโกะแล้วล่ะ ผมตั้งท่าจะโทรศัพท์อีกครั้ง แต่ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องซะก่อน ปะโถเอ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้ไปอเมริกาก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวพอไปถึงอเมริกาและได้อาบแสงแดดของแคลิฟอร์เนียแล้ว มันก็อาจจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ หนทางจะต้องเปิดออกอย่างแน่นอน ผมบอกกับตัวเองแบบนั้น ผมเก็บโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าเสื้อ และแล้วผมก็ออกเดินทางไปอเมริกาอีกครั้งเพื่อค้นหาตัวเอง การดูงานที่แคลิฟอร์เนียของผมจบลงด้วยดี ความมั่นใจว่าธุรกิจใหม่น่าจะไปได้สวย ทำให้ผมอดตื่นเต้นไม่ได้ งานที่ญี่ปุ่นเองก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ต่อให้ผมไม่อยู่สัก 2-3 วัน ไม่สิ ต่อให้ผมไม่อยู่สักหลายสัปดาห์ บริษัทก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอน เพราะผมนั้นสร้างระบบขึ้นมาตามที่คุณเกลเลอร์สอน ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่จำเป็นต้องรีบกลับญี่ปุ่น แน่นอนว่าถ้าคิดถึงเรื่องของเลโกะ ผมก็ควรจะรีบกลับไป แต่ผมดันนึกไม่อยากกลับขึ้นมาซะอย่างนั้น ที่จริงต่อให้ผมโทรติดต่อเลโกะได้ตอนอยู่สนามบิน ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าจะพูดอะไรกับเธอ แถมยังรู้สึกยุ่งยากด้วย ไหนๆก็มาอเมริกาทั้งที อยู่ต่ออีกสักพักดีกว่า พอเรามาคิดดูดีๆแล้ว ผมไม่ได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวแบบนี้นานแล้ว อาจเพราะได้อยู่ห่างไกลจากญี่ปุ่น ผมจึงรู้สึกเหมือนตัวเองได้ย้อนกลับไปสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาอีกครั้ง ผมเดินเล่นบนชายหาดที่อยู่ใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่ส่องประกายเจิดจ้า ท้องฟ้าสีครามสดใส หรือสายลมที่เย็นชื่นใจ ทุกสิ่งล้วนงดงามราวกับภาพวาด ตอนนั้นเองผมเหลือบไปเห็นร้านกาแฟที่ดูเหมาะเจาะลงตัวกับทิวทัศน์รอบๆ ผมจึงเข้าไปในร้าน ตั้งใจว่าจะหยิบกาแฟลาเต้ พร้อมกับคิดแผนการต่อจากนี้ เอาไงดีนะ พอหันไปทางขวา ผมก็เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะข้างๆ สายตาของเรานั้นบังเอิญสบตากันพอดี ผมเลยลองทักทายเธอดู หนังสือที่เธอกำลังอ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ เธอบอกว่าเธอชอบและเชื่อเรื่องการดูดวง ผมจึงบอกเธอว่าผมมาจากญี่ปุ่น ตอนนี้ผมกำลังค้นหาก้าวต่อไปในชีวิต เธอเลยเล่าให้ฟังว่าเคยกลุ้มใจและสับสนในชีวิตมาก่อนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันโล่งใจแล้วล่ะ เธอยิ้มก่อนพูดต่อเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ คุณน่าจะลองไปหาเดนิสดูนะ เธอคงให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้ เธอมีพลังหยั่งรู้อนาคตของคนอื่นน่ะ มันสุดยอดมากเลย รับรองว่าคุณจะต้องตกใจ บ้านของเธออยู่ห่างจากที่นี่ไปแค่นาทีเอง คุณลองไปดูสิ เธอต้องช่วยดูอนาคตให้คุณได้แน่ ตอนนี้คุณกำลังสับสนอยู่ไม่ใช่หรอ แบบนี้ยิ่งน่าจะช่วยได้เยอะเลย ผมฟังแล้วผมก็เชื่อไม่ลงเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่มีเวลาเหลือเฟือ ต่อให้ไปแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวกลับมา ผมก็ไม่เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว ลองไปดูดีกว่า ผมตัดสินใจไปพบหมอดูที่ชื่อว่าเดนนิส ผมไปตามที่อยู่ที่ผู้หญิงคนนั้นบอก สิ่งที่พบก็คือบ้านหลังใหญ่เก่าโทรมที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศของแคลิฟอร์เนียเลยสักนิด ขณะยืนอยู่หน้าประตูที่ดูหนาหนัก ผมคิดขึ้นมาแวบหนึ่งว่าจะถอยหลังกลับ แต่ก็เปลี่ยนใจเพราะมองว่าไหนๆก็มาแล้วลองดูสักตั้งดีกว่า พอผมออกแรงผลักประตูก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตและเปิดออกมาอย่างง่ายดาย มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างในห้องที่มืดสลัว ผมมาหาเดนิสครับ แม้ผมจะรู้สึกกลัวนิดๆ แต่ผมก็ลองรวบรวมความกล้าและถามออกไป ฉันนี่แหละเดนิส ฉันกำลังรอคุณอยู่เลย ฉันมีลางสังหรณ์ว่าจะมีใครบางคนมาจากทิศตะวันตก กำลังคิดว่าใกล้จะได้เวลาที่คนคนนั้นมาพอดี เชิญนั่งก่อนสิ เดนิสดูเป็นคนลึกลับ และมีภาพลักษณ์เหมือนหญิงชาวยิปซีแบบที่คนทั่วไปจะนึกถึง ผมเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องธุรกิจ เรื่องของเลโกะอย่างคร่าวๆให้เดนิสฟัง จากนั้นก็ลองถามเรื่องที่คาใจมาตลอดตั้งแต่ผมมาที่นี่ คุณเดนิส คุณมองเห็นอนาคตใช่ไหมครับ ผมได้ยินว่าคุณมีพลังหยั่งรู้อนาคต แต่มันมีพลังแบบนั้นจริงๆหรอครับ อนาคตของผมจะเป็นยังไงครับ ผมควรจะทำยังไงดี ภรรยาของผมจะกลับมาหรือเปล่า เดนิสยิ้มหลังจากฟังคำถามที่ผมรัวใส่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่คนที่น่ากลัวอย่างที่คิดในตอนแรก <laughs> เพิ่งเริ่มต้นก็ถามคำถามตั้ง5ข้อเลยนะ พ่อหนุ่มช่างสงสัย อย่างแรกเลยนะสำหรับเรื่องอนาคต อนาคตของเราไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตายตัวทั้งหมดก็จริง แต่มันถูกกำหนดไว้อย่างคร่าวๆ ดังนั้น ถ้าได้เห็นตัวคุณที่ผ่านมา ฉันก็พอจะคาดคะเนอนาคตของคุณได้ เรื่องถัดมาคือ คุณสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้แน่นอน ถึงแม้เรื่องส่วนใหญ่จะถูกกำหนดไว้แล้ว แต่มันก็ยังมีทางเลือกให้คุณเสมอ คุณจึงสามารถเลือกอนาคตของตัวเองได้ สิ่งที่ฉันพอจะบอกได้ มีแค่ว่าตัวคุณในตอนนี้มีศักยภาพในการสร้างอนาคตแบบไหนเท่านั้น ส่วนจะทำยังไงดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ซึ่งแน่นอนว่าอนาคตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น พูดง่ายๆก็คือ ความรู้สึกและการกระทำต่อจากนี้ของคุณจะส่งผลให้ทางเลือกของภรรยาคุณเปลี่ยนไปด้วย งั้นก็หมายความว่าผมยังไม่สายเกินไปใช่ไหมครับ ผมจะคืนดีกับเธอได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งใจร้อนไปสิ แน่นอนว่าเธออาจจะกลับมา แต่โอกาสที่เธอจะไม่กลับมาก็มีเหมือนกัน การจะเลือกทางไหนนั้น สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งสองคน อนาคตถูกกำหนดไว้แล้วแต่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ใช่ไหมครับ ใช่ อนาคตของมนุษย์เราส่วนใหญ่ถูกกำหนดไว้แล้ว แต่พลังที่มีในการมองเห็นอย่างทะลุปรุโปร่งกับพลังในการลงมือทำจะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเองได้ คนส่วนใหญ่น่ะ มักจะสิ้นหวังกับตัวเองและอนาคต ก็เลยตัดใจที่จะฝันสูงตั้งแต่แรก ดังนั้นจึงแทบไม่มีใครสามารถก้าวข้ามกรอบ ซึ่งกำหนดด้วยความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด พ่อแม่และสภาวะแวดล้อมของตัวเองได้ ของคุณถือเป็นกรณีพิเศษนะ เพราะคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น แต่คุณรู้ไหม คุณใช้พลังของตัวเองไม่ถึง 0.01% ด้วยซ้ำ เพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และยังไม่ยอมรับโชคชะตาของตัวเอง ที่จริงคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคนอื่นด้วย แต่ฉันว่าตอนนี้คุณคงไม่น่าจะมีกระจิตกระใจเรื่องนั้นหรอก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะมีพลังแบบนั้น ว่าแต่จากนี้ไปผมควรทำยังไงดีครับ แล้วตัวผมในตอนนี้กำลังสร้างอนาคตแบบไหนอยู่ล่ะครับ เดนิสยิ้มวางมือของตัวเองทาบมือผม แล้วก็หลับตาทำสมาธิเพื่อดูภาพอนาคตของผม จบตอนที่ 1 คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นภาค 3